อินทผลัมก็คือเขาเรียกว่าอะไรมะวิมมะวิมมะฟิมสักอย่างเนี่ยแหละนะอินทผลัม ช่วงนี้ก็พักกินข้าวนะก็เลยถ่ายทำคลิปซะหน่อย ก็ห่อข้าวปลากระป๋องแล้วก็ขนมขนมปังนะ เดี๋ยวจะพาชมนะครับช่วงเวลาพักถ่ายคลิป สักคลิปหน่อยนะครับ นี่นะครับมาห่อนี่นะ คือเขาบอกว่าเงื่อนไขก็คือไม่ให้พวงอินทผลัมเนี่ย ย้อยลงข้างล่างจนมากเกินไปนะ ย้อยอยู่ข้างใต้มากเกินไปก็คือ เอามัดขึ้นกับกิ่งนะครับแต่ถ้าตัวไหนมันสูงเนี่ยโอเค อันนี้ น่าจะถ้าเป็นมะพร้าวเรียกแฟงนะ เนี่ยคือแฟงมันจะอยู่สูงใช่ไหมถ้ามันอยู่สูงเนี่ยต้นมันสูงแล้วก็มามัดตัวตัวใต้ที่ได้หรือว่าจะมัดตัวกิ่งบนก็ได้เพื่อเวลา ลมพายุมันโน้มหรือว่ามันพัดมาเนี่ยมันก็จะหยดลงนิดนึงมันจะไม่ถึงกับอยู่ข้างใต้ ถ้าอยู่ข้างใต้นะ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้ อันนี้ก็คืออยู่ต่ำเกินไปนะเขาบอกเอาขึ้นอีก เวลาที่มัดเนี่ยก็ต้องมัด ก้านบนเวลาที่ลมพายุมันพัดเนี่ยมันจะได้โน้มลงนะครับกิ่งบนเนี่ยมันจะได้ดึงจะได้ล้างไว้นะอย่างน้อยมันก็โยดลงมาแค่นิดเดียวก็คือโอนโอนลงมาแค่นิดเดียวแต่เนี่ยโอนลงเยอะนะ ก็ เขามัดก่อนหน้าก็คือเราทำงานกับหลาย หลายชาตินะครับก็คือ อย่างเงี้ยก็มี เข้าใจกันบ้าง แล้วก็เขาก็ ปะปนกันไปนะหลายชาติอย่างเงี้ย มันอยู่ต่ำเกินไปนะครับต้องเอาก้านก้านของพวงอินทผลัมเนี่ยนะคือขึ้นไปข้างบนถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้ามามัดกิ่งกิ่งล่างเนี่ยยังไงมันก็โยดอยู่แล้วเวลาลมมานะมันต้องโน้มไปมัดกับกิ่งบนเพื่อให้กิ่งบนน่ะมันดึงมันล้างไว้นะเทคนิคง่ายๆแค่นี้แหละนะแต่ว่า เขาก็ทำงานกันหลายชาติเนาะ เราก็ อ่าเราก็พูดไม่ได้ก็ทำงานของเราไป พอรู้งานแล้วก็ทำงานของเราไปนะเรา มันมันบอกกันไม่ได้บางทีมันทำงานหลายชาติเนาะเรา เราก็ต้องเข้าใจเนาะ อย่างเงี้ยแต่งใหม่หมดนะครับ เราก็ไม่ได้ไปว่า อันนั้นอันนั้นชาตินั้น ทำงานดีชาตินี้ทำงานไม่ดีแล้วก็คือ ก็เขาสั่งงานแล้วก็บอกเราก็รู้งานแล้วก็ทำงานตามหน้าที่การงานอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมกิ่งอันนี้มันอยู่ข้างข้างบนอยู่แล้วนะ แล้วมามัดกิ่งใต้เวลาลมมามันก็ก็โอนลงไปก็โยยลงไป ก็ต่ำต้องมัดกิ่งบนให้มันดึงให้มันดึงมันโน้มไว้นะเทคนิคง่ายๆแค่นี้แหละ อันนี้ก็อินทผลัม เอาสอดใส่พวงนะครับพวงแล้วก็มัดมัดตรงขั้ว ขั้วแบบนี้นะครับไม่ได้ยากนะครับ มัดแบบนี้ ก็สอดใส่แล้วก็มัดตรงขั้วข้างบนใช้ cable tie นะครับ cable tie นี่ cable tie แบบนี้ เคเบิลไทยสีดำอันใหญ่นะ ส่วนตรงนี้ มันจะเป็นตัวแก้แก้ออกได้แล้วก็น่าจะสำหรับไอ้เวลาลูกที่มันเน่าก็ให้มันร่วงลงมาพอร่วงลงมาเสร็จแล้วก็ เปิดปากตรงนี้แล้วก็เอาออกข้างล่างได้นะเราไม่ต้องแก้มัดข้างบน ก็ประมาณนั้นนะครับก็ ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ